เคยเป็นดาวคณะคอม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปรางในช่อง ปรางไปคนเดียว คนที่ชอบเดินทางคนเดียวนะคะ เพื่อไปหาความสุขความเจริญแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นปรางในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนั่นเอง เราเคยเป็นดาวคณะคอมได้อย่างไร ย้อนกลับไปอู้นานแล้วนะเนี่ย ตอนนั้นคณะต้องการหาตัวแทนเพื่อที่จะเป็นดาวคณะแล้วก็ไปแข่งเป็นแบบดาวมหาลัย ในคณะเราเนี่ยก็จะมีทั้งคนสวย คนเก่ง คนเด่นนั่นแหละ แต่จังหวะนั้นเรามีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่มีเลยก็คือ ไม่มีจะกินแล้ว สถานการณ์มันบีบบังคับ เงินกู้กยศกับกรอยังไม่ตกเบิก กู้เรียนมาตั้งแต่ม.4 เพราะช่วงนั้นคือแม่เราเสีย แล้วพ่อเราก็คือจะต้องดูแลครอบครัวคนเดียวนะคะ ถ้าไม่มีเงินกู้เรียนก็คือไม่ได้เรียนตั้งแต่ม.4 เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของคณะให้ได้ สู้ด้วยการร้องเพลงตอนที่แข่งดาวมหาลัยจ้างพี่ที่คณะนะคะดีดกีตาร์ให้แล้วเสร็จแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมี backup จากโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยมาเราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดหนูเข้ารอบอะช่วยเล่นเพลงซอมบี้ให้หน่อยได้ไหม ความกล้าทั้งหน้าด้านเลยนะ เพื่อที่จะให้เขาอะช่วยเป็น backup ให้เราว่าไม่ได้เงินตรงนั้นคืออดค่ะ สู้ๆประพานีด้วยความกล้าหาญนั่นเอง เราก็เลยได้เป็นที่สองของมหาลัยนะคะ ตัวแทนของคณะคอมพิวเตอร์ และนี่ก็คือประวัติที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยค่ะ